ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมแบบสุดคุ้ม เติมถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่นี่เลย The Hunt Shop มีให้เลือกเติมเกมมือถือได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น GuardianTales เกมที่เรารัก อาร์ โอ วี Free Fire Genshin Impact Honkai Star Rail Identity Fight หรือเกมใหม่อย่าง Maple Story R Evolution ก็มีนะ เติมเงินง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่แอด Line at the Hunt Shop และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใน Line เลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกันไว้ด้วยกับร้านเติมเกม The Hunt Shop เติมกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะ แอตลาส ฮีโร่สาย Damage Dealer ระยะไกลธาตุน้ำ เป็นตัวละครสายตีบอสที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับผม เนื่องจากว่าด้วยความหลากหลายในการเลือกตัวละครตัวนี้จับเข้าไปเล่นในกับทีมไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไรก็แล้วแต่เนาะ ตัวของนางนั้นสามารถเล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่ามี skill การโจมตีปกติอย่าง Command Hunt ที่สามารถลดเกราะป้องกันของศัตรูลงได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีด้วยกัน อีกทั้งยังมี skill สอง Violation ที่จะเสกน้ำแข็งขึ้นมารอบๆตัว แล้วก็ปล่อยออกไป สร้างความเสียหายแก่ศัตรูได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงและต่อเนื่องมากเลยทีเดียว มี skill chain combo ต่อเนื่อง Codes ที่จะสร้างความเสียหายเท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage ตัวละคร และที่สำคัญ passive ตอน ห้า ดาวที่จะเพิ่ม buff damage ให้กับตัวเอง เมื่อเรามี stack น้ำแข็งตั้งแต่ สาม อันขึ้นไปนะครับ ซึ่ง buff นี้เนี่ยจะอยู่เป็นเวลา ห้า วินาที และสามารถ buff ได้ตลอดเวลาที่มีน้ำแข็ง สาม อันขึ้นไปนะครับผม อ่ะ และทำให้ skill Command Hunt นั้นยังมีความแรงเพิ่มขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า skill การโจมตีปกตินั่นเองเนาะ skill ปาร์ตี้ก็จะเพิ่มการโจมตีระยะไกลแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นอกจากนี้ แอสลาสยังมาพร้อมกับอาวุธประจำตัวอย่าง Headhunter ด้วยนะครับ จะเป็นเคียวอันใหญ่สีน้ำเงินออกฟ้าๆอันนี้เลยนะครับผม ที่พร้อมจะกระชากหัวศัตรูนะครับผม ซึ่งเคียวอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมี damage สูงมากๆ พร้อมกับ skill Piercing Scream ที่จะสร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของตัวละคร และทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะลอยขึ้นอีกด้วยนะครับหากใช้ item ชิ้นนี้คู่กับ แอสลาสแล้วนั้นจะทำให้ skill สอง Violation ของเขา หากยืนห่างจากศัตรูมากกว่า สอง ช่องขึ้นไปเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากว่าเราเก็บน้ำแข็งครบ สี่ stack แล้วปล่อยออกไปพร้อมกันเนี่ย จะทำให้ damage ของน้ำแข็งแต่ละอันนั้น damage จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันนะครับ ถือว่าตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวละครสายตีบอสที่ทุกคนควรจะมีติดไว้ใน ไอ ดี นะครับ เพราะสามารถไปได้กับทุกทีมที่ขาดตัวลดเกราะ และยังสามารถเล่นได้กับทุกธาตุโดยที่ไม่ต้องใช้อาวุธประจำตัวอีกด้วย แถมตัวของ แอสลาสนั้น damage ก็จะไม่ drop ลงด้วยเช่นกันนะครับ แต่การนำไปเล่นโหมดอื่นๆนั้นก็ไม่แนะนำมากเท่าไหร่ ก็จะเก่งและก็โดดเด่นในการตีบอสเพียงเท่านั้นนะครับ